สวัสดีนะครับผม อยู่กับพิสันกันโคกรถไถทองคำนะครับ มาดูรถ ตัวแรงหน่อย รถทำแรงมาเจอนาหล่มนะครับ จะรับมือยังไงนะครับ เสียนิก110 กิโลกรัมนะครับ เป็นล้อขนาดใบ6นะครับ
กลับมานานแล้วไง แผนมากลับมานานแล้ว
ช่างโน รับมือด้วยการใส่วินหน้า5นะครับหลัง9ปกติแล้วจะใช้6ปั่น9นะครับ พร้อมกับใบหน้า6มง27นะครับผมใช่ไหมน่าจะใช่นะ เอ้ย เอ้ย สมคิดก็มานะครับ สมคิดได้แค่มองนะครับ <laughs> รอดไหมเนี่ย แล้วแกเอาฝาโอ่งมาห้อยทำไมเนี่ย <laughs> อาจารย์ลบ
ทางเก้าหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวผมดูแล้ว อ๋อ
แต่อย่างนี้160ลงสบายไหมเนี่ย
โอ้ยสบายเลยครับ
สบายเลยเหรอ
รถอะไรเนี่ย
ไม่ได้กินเลยใช่ไหม <laughs> ติดใช่ไหม
สบายติดเรื่องติด สบาย
106 ปอนด์กลางตีจากกว่า นาลมนะ
สมมติว่า106มานี่ไฟควันไม่มีเลยมันน่าสงสัยนะ
มันน่าได้อยู่แล้วอ่ะ106อ่ะกำลังมันเยอะอ่ะ อ๋อ ยำหมักนะครับผมไล่ละ200 บาท เนาะ200ทำแถวนี้ทำ200 บาทเหมือนกันนะครับ ยำหมัก แล้วก็อีกประมาณ 2-3 วันก็มาย่ำจริงนะครับ โดดมาเฮ้ย อยากจะถามเหมือนกันว่าเอาฝาโอ่งมาห้อยไว้หน้ารถทำไมเนี่ย
โอ้โหเราก็เลยหกแล้วเนี่ย
ฮ่า <laughs> โอ้ควันไหล ใกล้จะเสร็จแล้ว ช่างหนูแกทำอะไร แกจะทำอะไรของแกช่างหนู หลากยาวนะครับเอา ตกคลองนะ เฮ้ย โอ้ย รถโดดคนดีด <laughs> จะลบใช้ใบ7นะครับคนอื่นใช้ใบ6นะครับ โอ้ยเสียคำ <laughs> เสียคำรถแรง รถแรงวิ่งเกียร์1นะครับ รถไม่แรงวิ่งเกียร์2อ๋อเสียนิกอ้าวโดดมาแล้ว โดด ถอนต่อ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไหมนะ <laughs> ใบ7นะครับได้เปรียบเขาหรือเปล่า ลุยลมก็ไปได้นะครับ ไป เฮ้ย เบาๆหน่อย คว่ำ ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ย อ้าวช่างหนูโดดด้วย <laughs> อ้าวคนไหล อ้าวพี่นิก โอ้เสียคำเนี่ย ทำเสียระบบแคมปีศาจหมด ไม่เร่งเลยอ่ะ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกรถนะ อ้าว <laughs> สมคิดโบกนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ไม่มีใครลงป่าข้าวเลยอ่ะ แล้วทำไมไม่ลงป่าเนี่ย
ข้าวไง
โอ้เข้าดีดนี่
ข้าวดี
เข้าดีเหรอ
ใครจะเอามาเกี่ยวได้เลยเนี่ย
อ๋อ
ใครอยากได้ข้าวไก่
เออ
ตรงไหนที่ว่าโลมอ่ะ นะตรงไหนไม่โลมอ่ะ
ตรงไหนลม ไม่มี <laughs> สมคิดถามตรงไหนมีลมไม่มีลมเลย <laughs>
บ้าไปแล้ว
เกียร์สองวิ่งไม่ไหวเลยนะครับ
แต่อย่างนี้นะบอกจะวิ่งสามให้ดูเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไหวเลย
เฮ้ยเฮ้ย แหมทำอะไรเนาะเนี่ย
มาวิ่งสองไหวเลย
เสียคำเงียบกริบเลยนะครับ
จัน
ฮะ
คิดว่ารถพี่เอามานี่จะไปไหวไหม
สบาย เกียร์หนึ่งวินสาม เกียร์หนึ่ง ใช้วินได้สามพอ อ่ะ น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ